ดีค่ะ
ค่ะ
มาดู โอ้ยเนาะเออนางเอกน้อย <laughs> ของละคร <laughs> ลีน่าทำอะไรเอ่ย มึงดูพี่น้อง เอาแลบติปมาทาลิปมันหยังสินะแลบติป โอ้
Mama, look.
สวยจังเลย
Titta.
อืม jättefin
Här beep.
ไหนเอามาดูดิ Var har du den för mamma titta?
Ah.
อืมเพิ่นเอามาเล่นของแม่
Ah. Titta. Nina, titta.
เอา ta fram den เอาเอาเอาออกมาดูบนน่ะ เออเอาลิปมันแลบติกแม่ เออ มาทาเล่น พี่น้องดูเอาเด้อ คลิปนี้เป็นของลีน่านะคะ เอาเอาเอาถุงเท้าก็เอาทั้งถุงเท้าเจ้าของเอากับเอาถุงเท้าไอายมาใส่ลีน่าใส่เองเนี่ยนี่พี่น้องถุงเท้านะ เก่งจังเลยลูก
Giga.
อ๋อ jätteduktigt โอ้ย พี่น้องบ่อยากหัวเราะ
Titta.
อ่าอ้วนอ้วน Var målar man någonstans? Var sminkar man? เขาทาตรงไหนลูก Var sminkar man? เอา
Moa.
Måla เอา Sitta ordentligt เดี๋ยวก็ตกหัวด้วนลงนะ
Ein. Här.
โอเคปวด
Båda.
โอเค
Så.
Så
Mm. No.
beautiful wow
Oh, vad är det?
โอเคอืมแล้วเขาปิดปากกันเหรอลูก ลีน่าเห็นตัวเองยังลูก ยังบ่ทันได้เห็นตัวเองเลยพี่น้อง ถ้าหดหน้าผาก
Wee.
ลีน่า
Mama, look.
อ๋อ มามาติดตา โอ้ยสำบาย โอ้ยล่ะสำบายติลูก
Wee. Joy the beep.
เออโอเค
Yeah.
Beautiful ลีน่า
I love you.
อืมโอ้ยส่งจูบพร้อม
Yes.
อืม
Oh, duck. Yeah.
คือเฮ็ดเป็นแท้ลูกเพิ่งสองขวบกว่าหนึ่งเนาะโอ้ย โอ้ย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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ยังอ่ะแม่ลุย
Bilen!
เอาผู้นี้ก็อ่านหนังสือ
Bilen!
ผู้นี้ก็อ่านหนังสือพิมพ์พี่น้องเอ้ย เอาเอาเข้าไป
Hej, Margot.
อืม
Titta.
จ้าลูก
Titta.
Är det bilen?
Titta, mamma.
Har du bilen där? Bilen då ลูก
Mamma!
Bilen เหรอ โอ
Mamma! I don't know.
้ อ่า
Titta.
โอ้ titta
Something else.
Man, dog, B
เดี๋ยวจักหน่อยก็ไประบายสีตามวอลเปเปอร์เมิดพี่น้อง
Titta. Mamma. Ma.
เอาแล้วแต่สิเฮ็ด
Dog. Noi run. Titta.
อืม
Mm.
ไหน
Mamma. Titta där.
อ๋อ
Ambulance.
Är det ambulans?
Can you see?
อืม
Ambulance.
ลีนา พอแล้วลูกพอแล้ว
Up. Ska köpa ambulans.
Ska du gå och tvätta av det där? เฮาไปล้างออกบ่ลูก ไปล้างออกนะลูกนะ
Mamma, då. It's
อ๋อ บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจบอยแม่ยายน้อยเพิ่นสิมาหา แม่ยายน้อยเพิ่นสิมาหาอ่าลีน่าเอาลิปสติกมาทาพี่น้อง <laughs> ลีน่าเพิ่นเอาลิปสติกมาทาล้มหัวด่วนตัวบัดนี้ แมนวิน är du glad? Är du glad? อืมยายน้อยมาหาลูก เดี๋ยวยายน้อยมาหา ยายน้อยสิมานอนนำคืนหนึ่งเอาลีน่า
Lina ledsen.
ledsen บ่ลีน่าตกหัวด่วน แล้วก็เอาลิปสติกมาทาพี่น้องเบิ่งไปขโมยลิปสติกหนูมาทาปากปวนทาฮอดแต่หน้าผากเอ่อแม่ยายน้อยเพิ่นสิมา มาสต็อกโฮล์มจะมานอนนำคืนหนึ่งบัดที่นี่ล่ะโดนย่องละเด็กน้อยสองคนนี่โดนย่อง โดนย่องแน่นะว่าจังใดโดนย่องแน่หึขี้มึนไง
No. I.
เพิ่นก็สิเอ่อเขาเรียกว่าหยังล่ะเอ่อได้คุยกันอ่าทางโทรศัพท์แม่นบ่จ้ะแล้วก็เอ่อเพิ่นก็จะ
Mama, look.
ขี่รถขี่รถเมล์จากทางไกลมาเนาะแล้วก็จะมาลงเอ่อสต็อกโฮล์มมาลงสต็อกโฮล์มแล้วก็เอ่อ
Mama.
เอ่อหนูก็สิไปรับแล้วก็เอ่อวันที่เท่าใดเนาะบัดนี้ลืมแล้ว โอ้ยเนาะอืมเดี๋ยวจั่งสิถามเลาอีกเทื่อหนึ่งจักวันที่เท่าใดลืมแล้ว <laughs> สมองไปแล้วพี่น้อง
Mommy,
<laughs> เอ่อแล้วก็เอ่อเพิ่นก็จะไป
mommy, Draw.
นอนอยู่โรงแรมบ่เพราะว่าเพราะว่ามันจะได้ใกล้หม้องที่นวดนะแต่ก็บอกให้เลามานอนนี่อยู่เลาก็บอกว่าเดี๋ยวจั่งสิมาว่าซั้นเพราะว่าก็สิได้ไปใกล้ๆอั่นเอ่อโรงแรมเลยอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะเพิ่นจะมาเรียนหนังสือค่ะ เพิ่นจะมาเรียนหนังสือ แม่ยายน้อยจะมาเรียนหนังสือ เย้ ดีใจนำแม่ยายน้อยเนาะแล้วก็จะมานอน แล้วก็จะมาเอ่อนอนเล่นนำอยู่นี่เนาะ
What is it?
จักคืนหนึ่ง
What is it?
แล้วเพิ่นก็จั่งสิกลับแล้วหนูก็ไปส่งเลาคือเก่าล่ะเอ่อ <coughs> ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ย่างเลาะทางใดแหน่นำเลาอีก <laughs> หรือว่าเลาสิพาหนูไปหรือหนูสิพาเลาไปกันแน่นี่อืม <laughs> ก็ดีใจนำเพิ่นเอ่อได้เรียนเอ่อแล้วบัดทีนี้ก็เป็นเป็นแบบเป็นอาชีพไปเลยแล้วก็จะเรียนแล้วก็จะมีใบอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างดีใจนำจ้า เย
B C D one D
้ แล้วเพิ่นก็บอกว่าคิดฮอดหลานเออคิดฮอดอันสอง
D It do
คนนี่แมนวินกับลีน่าเอาแมนวินอยู่ไสแมนวินเข้ามาลูก
it do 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 do. Okay.
เข้ามาเร็วลูกเร็วเร็ว เร็ว
B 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 B.
เล่นแต่รถนี่ก็เลย มาหาแม่แล้วลูก
Oh.
อืมเฮ้ย
Oh.
เฮ้ย
Hey. Hey.
สวัสดีครับยังลูก
Wabi ga.
บอย <laughs> เฮ้ย what you
Hey.
what are you doing อะลูกอืมแม่ใหญ่น้อยจะเข้ามาแล้ว
Shopping, Mama.
ช้อปปิ้งเหรอบักหลาจะไปช้อปปิ้งข้างนอกเหรออืมเดี๋ยวแม่จะหนูจะพาเด็กน้อยออก ไป
Did I school?
ทิ้งขยะแล้วก็จะไปขายขวดค่ะพี่น้องจะไปขายขวด
Do I shopping, Mama?
<laughs> อืมครับลูกอืมก่อนแม่อืมมาม่ารักหมามาม่ารักนะมาน้อยมาน้อยของแม่อืมมาม่ารักแมนวินนะลูกนะ Jag älskar dig ลูก
Ja.
Ja จุ๊บอ่ะลีน่าลีน่ามาจุบดู
Mama. Mama.
อืม
Nessa.
อืมแน่ซะอืมเอาแรงเข้าไป กว่าสิออกจากบ้านได้พี่น้องก็เป็นจังซี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นโอ้ยแว่นตาโอ้ยไม่เตรียมตัวได้มาบีบดังนี่ เข้ามาลีน่าเอาอีหลาตกติตกหัวด่วนติลูกอีหลาขี้มึนเด้เอาเอาเอาจังซี่ล่ะเอาอืมมาแม่ก็ได้อกโซลีน่าอืมมามารักลีน่าเนาะอืมมามารักแม่วินอกส่งโอ้ยเนาะฮักหลายฮักแม่บ่ลูกเออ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 
Yeah. Mm.
Mamma älskar också ใจเย็นๆลูกชัวโอ้ยเนาะพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมันมันสิหายใจบ่ออกได้นี่
Det var
แล้วก็หนูจะไปขายกระป๋องเนาะเอาขยะไปคือโอ้ยโทษด้วยจ้ะพี่น้องมาบีบอันนี้ขี้มูกเลยสิไหล ก่อนมาบอก <coughs> บอกว่าแม่ยแม่ยายหน่อยสิมาสิมาสต็อกโฮล์มอีกแล้วจ้า ดีใจดีใจจะได้พบปลาเพิ่นพบกันอีกแล้ว พบกันอีกแล้ว โอ้ยหลังจากเราสิมาวันที่เท่าใดก็กับ เวลาใดนี่ก็จัง
Au, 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 au.
ถามเราอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเนาะแม่มามัสก็เซสวัสดีแล้วอลีนา
Sorry.
ลีนาสวัสดียังคะวันนี้ลูกสิพาเด็กหน่อยไปซื้อไอติมนะพี่น้องซื้อมาไว้มันเป็นกล่องนะไอติมเป็นกล่องนะพี่น้องจ้ะเออสวัสดีเด้อจ้ะทุกท่านเออขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ แล้วหนูก็ให้กำลังใจทุกท่านนำเด้อจ้ะเด้อ
Go.
สวัสดีจ้าเอานั่งอยู่ซื่อๆเอาเอาเบิ่งเด็กหน่อยก่อนก็สิได้ออกจากบ้าน
Mm.
อีหล่าถ้าเห็นอย่างแลบติบนะหืมท่าทำไมล่ะคะแลบติบนะ